เจอกันอีกแล้วนะครับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้องหนึ่งถึงห้องแปด โรงเรียนวรราชาธินัดดามาส เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์กับอาจารย์ไทสมุทรเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศนะครับ เรื่อง พัฒนาการด้านสังคมนะครับลูก ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก่อนเรียนนะครับเราก็จะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับ นักเรียนสามารถวิเคราะห์พัฒนาการด้านเศรษฐกิจของไทยสมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศได้นะครับ ข้อสองนะครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์พัฒนาการด้านสังคม ของไทยสมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศได้นะครับ ซึ่งข้อหนึ่งเนี่ยเราเรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มาดูพัฒนาการด้านสังคมก่อนนะครับลูก พัฒนาการด้านสังคมนะครับเกิดขึ้นในสมัยนะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งก็คือรัชกาลที่สี่นั่นเองนะครับ ในรูปหรือพระบรมฉายาลักษณ์ก็คือรัชกาลที่สี่นะครับ หรือว่ารอสี่ของเรานั่นเองนะครับทรงให้ราษฎรนะครับใกล้ชิดพระมหากษัตริย์มากยิ่งขึ้นนะครับลูก ราษฎรนะครับลูกสามารถเข้าเฝ้านะครับ รับเสด็จทางชลมารคหรือว่าทางเรือนะครับ ดูรูปภาพประกอบนะครับลูก แล้วก็นะครับสามารถนะครับ เข้านะครับรับเสด็จนะครับทางสถลมาศนะครับ หรือว่า ทางบกนะครับ ดูรูปภาพนะลูก แทนที่ประชาชนจะหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านดังเดิมนะครับ นี่คือการปฏิรูปสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ต่อมานะครับลูกนะ ประชาชนนะครับสามารถนะครับถวายฎีการ้องทุกข์ได้โดยสะดวกนะครับ แล้วก็ให้ประชาชนนะครับ ถวายฎีกาได้เดือนละสี่ครั้งนะครับ ทุกวันโกนรู้จักทุกวันโกนไหมลูก ก็ก่อนวันพระหนึ่งวันนะครับลูก เปิดโอกาสให้ราษฎรนะครับ ฟ้องเจ้านายหรือว่าพระราชวงศ์ที่ข่มเหงรังแกราษฎรได้นี่คืออ่าในด้านกฎหมายนะครับลูก ต่อมานะครับสามารถเลือกนับถือศาสนาและเลือกทำงานกับชาวต่างชาติได้นะครับ ก็คือพระองค์ท่านนะครับ ประชาชนอยากนับถือศาสนาอะไรก็สามารถนับถือได้นะครับอ่าไม่บังคับนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมี อ่า อ่านักบวชนะครับสอนศาสนาต่างๆเข้ามาเผยแผ่นะครับศาสนาอย่างเช่นศาสนาคริสต์นะครับอิสลามนะครับลูกแล้วก็เรานับถืออยู่แล้วก็คือศาสนาพุทธนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียน ต่อมานะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็คือรัชกาลที่ห้าในรูปนะครับนี่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ ได้มีการปฏิรูปสังคมหลายอย่างนะครับ การปฏิรูปที่สำคัญนะครับก็คือการเลิกทาสนะครับลูก พระองค์ทรงเห็นว่าทาสมักจะถูกนายเงิน นะครับกดขี่ข่มเหง ทำต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำนะครับ ทาสบางคนที่ไม่ต้องทำตามคำสั่ง ก็จะถูกลงโทษอย่างทารุณนะลูกถึงเลือดตกยางออกนะครับ แม้จะทำผิดเพียงเล็กเพียงน้อยนะครับพระองค์ทรงพระเมตตาต่อมนุษย์ด้วยทรงเห็นว่าไม่ยุติธรรมยังทรงมีพระราชดำริด้วยว่าการมีทาสเป็นเครื่องถ่วงความเจริญของชาติ การเลิกทาสของพระองค์ทรงเห็นว่าควรลดจำนวนทาสลง จึงตรากฎหมายพระราชบัญญัติลดทาส เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จนกระทั่งนะครับพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จึงมีพระราชบัญญัติเลิกทาสนะครับรูปด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นทาสนะครับที่เข้ามา กราบนะครับ ขอบพระทัยนะครับหรือว่าขอบใจรัชกาลที่ห้านะครับ ต่อมานะครับ ด้านการเลิกทาสของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ก็จะเป็นลำดับลำดับไปนะครับการเลิกทาสในหลวงรัชกาลที่ห้าจะไม่เลิกปุ๊บปั๊บนะครับแต่จะค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าไม่อยากให้กระทบกับเจ้านายที่มีทาสมีบริวารอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเกิดก่อให้เกิดความวุ่นวายนะครับลูกมาดูนะครับในปีพศนะครับสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับลูกทรงดำเนินการเลิกทาส แต่ให้มีผลย้อนหลัง ไปถึงปีพศสองพัน สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็คือย้อนไปอีก หกปีนะครับย้อนไปอีกเจ็ดปีนะครับ อ่าแล้วก็ให้ลูกทาสที่เกิด ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับมีค่าตัวลดลงเรื่อยๆจนอายุครบยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดปีนะครับลูก หมดค่าตัวและเป็นไทนะครับตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองนะครับ ลูกทาสรุ่นต่อมาก็เป็นไทตามลำดับนะครับลูก ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้า ทรงประกาศยกเลิกระบบทาสในไทยนะครับโดยให้ลูกทาสทั้งหลาย เป็นไทยทั้งหมดและห้าม คนที่เป็นไทยขายตัวเองเป็นทาสนะครับถ้าขายตัวก็จะได้รับความผิดนะครับแล้วก็ได้รับการลงโทษนะครับรูปซ้ายมือของเราก็จะเป็นรูปทาสนะครับด้านล่างนะครับอย่างเช่นการถูกเจ้านายลงโทษนะครับจากการเฆี่ยนนะครับส่วนด้านบนก็ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับทาสที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงเลิกทาสนะครับลูก ส่วนไพร่นะครับลูกไพร่ไพร่ในสมัยโบราณนะครับลูก ไพร่ในสมัยโบราณเนี่ยก็มี สองไพร่ที่สำคัญก็คือไพร่หลวงกับไพร่สมนะครับอ่ะมาดูความเป็นมาก่อนนะครับลูกอ่าระบบไพร่ตัวทีนะลูกระบบไพร่ในในไทยที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณคือ การกำหนดให้ชายฉกรรจ์ ทำงานรับใช้บ้านเมือง โดยการเข้าเดือน เช่นปีละ สามถึงหก เดือน หรือนะครับถ้าไม่อยากเข้าเดือนก็จ่ายเงินทดแทนนะครับการเข้าเดือนเดือนละหกบาทนะครับ นี่คือสมัยก่อนสมัยโบราณนะครับพอมาถึงในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับอ่าพระองค์ท่านนะครับเริ่มกำหนด ให้ชายฉกรรจ์นะครับที่ ขึ้นทะเบียนเป็นไพร่ ต้องมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยบอกแล้วนะครับว่า เกณฑ์ไพร่จากความสูงหรือคิดง่ายๆก็คือเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยไม่ต้องนับอายุ เกณฑ์มาเป็นไพร่เลยนะครับแต่พอมาถึงในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ท่านกำหนดไว้เลยว่า ชายฉกรรจ์ที่จะมาเป็นไพร่หรือว่า ถูกเกณฑ์เป็นไพร่เนี่ย ต้องมีอายุ อ่าตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับลูก ต่อมานะครับ กำหนดว่าห้ามเกณฑ์แรงงานจากราษฎรนะครับโดยให้เปลี่ยนมาจ้างแทนนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้าบอกว่านะครับอ่าต่อไปนะครับ เจ้านายหรือขุนนางเนี่ย ที่จะเกณฑ์แรงงานเนี่ย ปกติเขาจะเกณฑ์มาฟรีๆนะครับ ต่อไปไม่แล้ว ต้องจ้าง ต้องจ้างก็คือให้เงินกับ กับแรงงานนะครับที่เกณฑ์มาทำงานให้นี่คือในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับเป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับ ได้มีพระราชบัญญัตินะครับลักษณะ เกณฑ์ทหารกำหนดให้ผู้ชายอายุสิบแปดปีนะครับ เป็นทหารสองปีและไม่ต้องรับราชการเข้าเดือนอีกต่อไปนะครับส่วนผู้ที่ไม่เป็นทหาร ให้เสียค่าราชการไม่เกินหกบาทต่อปีนะครับฝั่งขวามือก็คือรูปทหารลูกนะในสมัยรัชกาลที่ห้า การเลิกทาสและเลิกไพร่นะครับ ดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจารย์บอกแล้วใช่ไหมครับลูกว่าต้องค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อ่านะครับ ทั้งนายทาสทาสลูกทาสและไพร่ อ่าต้องมีการเตรียมตัวนะครับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จึงทำให้ไม่เกิดปัญหาแต่อย่างใดนะครับถ้าเลิกปุ๊บปั๊บนะครับเจ้านาย อ่าหรือเจ้าของทาสเนี่ย ก็จะเสียผลประโยชน์นะครับ อ่าพระองค์ท่านทรงมองการไกลว่า ตรงนี้ต้องค่อยๆทำเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเจ้านายแล้วก็ขุนนางนะครับ การเลิกทาสและเลิกไพร่นะครับดังกล่าวมีผลทำให้ คนไทยทุกคนเป็นราษฎรสามัญที่มีอิสระเสรีดังเช่นในปัจจุบันนะครับอ่ารูปซ้ายมือนะครับก็จะเป็น รูปทาสรูปไพร่นะครับด้านล่างก็จะเป็น ผู้ที่อ่าถูก อ่าเลิกทาสแล้วก็เลิกไพร่กลายมาเป็นอ่าคนไทยทุกคนเป็นราษฎรสามัญมีอิสระโทษทีลูกมีอิสระเสรีนะครับแต่ว่าอยู่ต้อง ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของราชอาณาจักรไทยนะครับลูก ต่อมานะครับในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับก็ปฏิรูปปรับปรุงด้านการศึกษานะครับ นะครับโดยนะครับเราย้อนพูดถึงย้อนกลับไปก่อนนะครับการศึกษาในสมัยก่อนนะครับเดิมพ่อแม่นะครับต้องการให้เด็กชาย มีความรู้ในด้านต่างๆเนี่ย จะนำลูกไปฝากเป็นศิษย์วัดหรือบวชเป็นสามเณรนะครับดังนั้นนะครับ วัดจึงเป็นแหล่งอบรมสั่งสอนที่สำคัญซึ่งต่อมาในในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับท่านเห็นว่าการศึกษาสำคัญนะครับท่านก็เลยนะครับ โปรดเกล้านะครับให้ตั้งโรงเรียนขึ้น โดยเริ่มจากในวังก่อนนะครับเพื่อสอนเจ้านายนะครับซึ่งโรงเรียนแห่งแรกนะครับ ก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับลูกต่อมานะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับลูกอ่าพระองค์ท่านก็คือในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ก็ ให้ตั้งโรงเรียนนะครับ ที่สอนสำหรับราษฎรนะครับก็คือโรงเรียนวัดมหันพารามนะครับลูกจำไว้นะมีสองโรงเรียนในสมัยนั้นที่สำคัญนะครับก็คือหนึ่งโรงเรียน ที่ตั้งขึ้นนะครับในวังนะครับเพื่อ สอนเจ้านาย นั่นก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับส่วนโรงเรียนที่ ใช้สำหรับสอนราษฎรนะครับก็คือ โรงเรียนวัดมหันพารามนะครับลูก นี่คือด้านการศึกษานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ มีการก่อตั้งโรงเรียนตามหัวเมืองต่างๆนะครับอย่างแพร่หลายนะครับทั้งโรงเรียนหลวงและโรงเรียนเอกชนนะครับ ต่อมานะครับในสมัยรัชกาลที่หกนะครับโปรดเกล้านะครับให้มีการศึกษาภาคบังคับสี่ปีนะครับโด ยให้เด็กชายและเด็กหญิงนะลูกต้องเรียนในโรงเรียน สี่ ปีนะครับอ่านะครับนี่คือพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่หกนะครับด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับอ่าในหลวงรัชกาลที่หกพระราชดำรัสขึ้นมาว่า ที่ไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ที่ที่อยากได้นั้นคือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษซื่อสัตย์สุจริตมีอุปนิสัยใจคอดีนะครับ เห็นไหมครับลูกเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้จนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องเรียนเก่งหรือว่าเรียนเก่งก็ได้แต่ต้องควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรมเห็นไหมครับลูกถ้าเรียนเก่งมาแล้วโกง ใช้กฎหมายเป็นช่องโหว่ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับบ้านเมืองมีแต่จะแย่นะครับลูก อ่านะครับพัฒนาการด้านสังคมก็จบเพียงเท่านี้นะครับลูก อ่าอาจารย์นะครับจะให้พวกเราทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับโดยการสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะครับใน Google Form นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ทำให้ทั้งหมดแปดห้องนะครับหน้านี้นะครับ จะเป็นม สามทับหนึ่งกับม สามทับสองนะครับให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เลยนะครับ มานะครับก็จะเป็น คิว อาร์ Code ของม สามทับสาม สามทับสี่นะครับลูก ต่อมานะครับก็จะเป็น คิว อาร์ Code แบบทดสอบหลังเรียนนะครับของห้องม สามทับห้าแล้วก็ม สามทับหกนะลูก แล้วก็ สุดท้าย ก็จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะครับม สามทับเจ็ดกับม สามทับแปดนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับลูกเมื่อเรียนจบแล้วนะครับอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนโดยการสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปทำนะครับใน Google Form นะครับวันนี้นะครับอาจารย์ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนอย่างตั้งใจนะครับแล้วก็อ่าได้ความรู้นะครับถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับให้ไปอ่านในหนังสือเพิ่มหรือว่าเข้าไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับวันนี้อาจารย์ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ